ในพระธรรมเยเรมีย์ บทที่สามสิบสอง ข้อที่สามสิบเจ็ด พระองค์กำลังพูดกับประชากรของพระองค์ ดูเถิด เราจะรวบรวม เขามาจากประเทศทั้งปวง ซึ่งเราได้ขับไล่ เขาให้ไปอยู่ด้วยความกริ้ว ด้วยความพิโรธ และด้วยความขึงโกรธของเรานั้น เราจะนำเขาทั้งหลายกลับมาอย่างที่นี่ และจะกระทำให้เขาอาศัยอยู่อย่างปลอดภัย เขาทั้งหลายจะเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของเขา เราจะให้ใจเดียว และทางเดียวแก่เขา เพื่อเขาจะยำเกรงเราอยู่เป็นนิจ เพื่อเป็นประโยชน์แก่เขา และแก่ลูกหลานของเขาที่ตามเขามา เราจะกระทำพันธสัญญานิรันดร์ กับเขาทั้งหลาย อันว่า เราจะไม่หันจากการกระทำความดี แก่เขาทั้งหลาย และเราจะบรรจุความยำเกรงเราไว้ในใจของเขาทั้งหลาย เพื่อว่า เขาจะไม่ได้หันไปจากเรา เออ เราจะเปรปรี ในการที่จะกระทำความดีแก่เขา และเราจะปลูกเขาไว้ในแผ่นดินนี้ ด้วยความหมายมั่น ด้วยสุดใจของเรา และด้วยสุดจิตของเรา จงทูลเรา และเราจะตอบเจ้า และจะบอก สิ่งที่ใหญ่ยิ่ง และที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้น ให้แก่เจ้า ดูเถิด เราจะนำอนามัย และการรักษามาให้ และเราจะรักษาเขาทั้งหลายให้หาย และเผยสวัสดิภาพ และความมั่นคงอย่างอุดม เราจะให้ยูดาห์และอิสราเอล กลับสู่สภาพเดิม และสร้างเขาทั้งหลายเสียใหม่ อย่างที่เขาเป็นมาแต่เดิมนั้น เราจะชำระเขา จากโทษบาปของเขาซึ่งมีต่อเรา และจะให้อภัยบาป และการกบฏต่อเรา พระเจ้าตรัสว่า ดูเถิด วันนั้นจะมาถึง คือเมื่อเราจะให้คำสัญญา ที่เรากระทำไว้ต่อพงศ์พันธุ์อิสราเอล และพงศ์พันธุ์ยูดาห์สำเร็จ ในวันเหล่านั้น และในเวลานั้น เราจะให้อับดูลชอบธรรม เกิดมาเพื่อดาวิด และท่านจะให้ความยุติธรรม และความชอบธรรมในแผ่นดินนั้น ขอให้เราได้ใคร่ครวญถึง พันธสัญญาของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ที่ยึดมั่นต่อคำสัญญา ทรงสามารถที่จะทำให้ พันธสัญญาของพระองค์นั้นสำเร็จและเป็นจริง ทรงสามารถที่จะทำให้ ทุกสิ่ง เกิดขึ้นได้ เช้าวันนี้ให้เราเข้ามาทำพันธสัญญาต่อพระเจ้าด้วยกัน เราจะติดตามพระเจ้า รักพระเจ้า สัตย์ซื่อต่อพระเจ้า เชื่อฟังพระองค์ เราจะรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด เราจะรักเพื่อนบ้าน เหมือนที่เรารักตัวเราเอง การที่เราจะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเราเอง ก็คือการที่เราเองจะ ไม่พูดจาโจมตีให้ร้าย ซุบซิบนินทา หรือทำการร้ายแก่ผู้ใด ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง เราจะไม่ทำการร้ายแก่ใครทั้งนั้น เราจะไม่ตัดสินผู้อื่น ว่าเขาผิด แต่หากว่าเราสามารถที่จะทำการดีได้ แบ่งปันได้ เราจะไม่ละเลยที่จะทำสิ่งนั้น กับทุกคนที่อยู่รอบข้างเรา เราจะรักษาหัวใจของเราให้ถูกต้อง เพราะเหตุที่เราปรารถนา การอวยพรจากพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า ข้าพระองค์ได้ใคร่ครวญถึง พระดำรัสของพระองค์ แม้ข้าพระองค์เคยเป็นคนที่กบฏดื้อดึงและไม่เชื่อฟัง และเพราะความบาปของข้าพระองค์เอง ทำให้ข้าพระองค์สูญเสียพระพร แต่ข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนพระทัย พระองค์ยังมีพระทัย ที่จะช่วยกู้เรา เช้าวันนี้ข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์ เข้ามา ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงเมตตา แก่ชีวิตของข้าพระองค์ ขออย่าทรงทอดทิ้ง พวกเราที่เป็นคริสตจักรของพระเยซู ขอประทานความเมตตา ขอประทานความรอดแก่ข้าพระองค์ ขอประทานพระคุณ ที่จะช่วยให้ข้าพระองค์นั้น มีกำลัง ข้าพระองค์รู้ว่าพระคุณคือสิ่งที่ข้าพระองค์ ไม่สมควรได้รับ แต่ข้าพระองค์ได้รับ เพราะพระคุณของพระองค์ ขอพระคุณของพระเจ้าที่จะช่วยให้ข้าพระองค์ดำเนินชีวิต ที่ถูกต้อง ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ข้าพระองค์ไม่ได้รอดเพราะข้าพระองค์ทำตามธรรมบัญญัติ แต่ข้าพระองค์รอดเพราะข้าพระองค์ทำตามพระทัยของพระเจ้า ข้าพระองค์รอดเพราะข้าพระองค์เชื่อฟัง ข้าพระองค์รอดเพราะข้าพระองค์เชื่อในองค์พระเยซู กฎเกณฑ์ไม่ได้ทำให้ข้าพระองค์รอด วันนั้นที่ข้าพระองค์ยอมเปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ข้าพระองค์ได้รับความรอดแล้วก็จริง แต่วันนี้ข้าพระองค์เรียนรู้ว่า ถ้าข้าพระองค์อยากมีพระพร ข้าพระองค์ต้องเชื่อฟังพระเจ้า วันนี้ข้าพระองค์ขอทำพันธสัญญาต่อพระองค์ ที่ข้าพระองค์จะติดตามพระองค์ สุดหัวใจของข้าพระองค์ วางใจในพระองค์ เชื่อฟังพระองค์ รับใช้พระองค์ ข้าพระองค์จะรับใช้พระองค์ ข้าพระองค์จะอยู่เพื่อพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ดื้อดึง ข้าแต่พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ปรารถนาเพียงพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการหวงแหน และข้าพระองค์จะไม่ ล่วงประเวณีกับความบาปอีกต่อไป ข้าพระองค์จะสงวนชีวิตของข้าพระองค์ไว้ สำหรับพระองค์ สำหรับพระเมสสโคดม สำหรับองค์พระคริสต์ ข้าพระองค์จะไม่ร่วมประเวณีกับความบาป โดยที่ใจของข้าพระองค์คิดว่า นั่นก็แค่สิ่งเล็กน้อย เพราะบาปหนึ่งเดียว ทำให้พระคริสต์ เราต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ และสิ้นพระชนม์ เพื่อตายเพื่อบาปนั้น เพื่อที่โดย ความตายของพระองค์ พระองค์จะได้มอบ ชีวิตนิรันดร์ให้กับเราที่เชื่อและไว้วางใจ โดยความตายของพระองค์ เราจึงได้รับความรอด และไม่ต้องตายตกนรกบึงไฟ ข้าพระองค์จะไม่มองว่า บาปเป็นสิ่งเล็กน้อย แต่ข้าพระองค์จะเกรงกลัวพระเจ้า แม้เพียงแค่ อบายในใจ คิดไม่ดีในใจ ข้าพระองค์ก็จะหลีกหนีจากสิ่งเหล่านั้น ข้าพระองค์ขอบพระคุณของพระเจ้าที่จะช่วยข้าพระองค์ให้มีกำลัง ที่จะมีชัยเหนือความบาปทั้งหมด ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะเป็นคนดีพร้อมในสายพระเนตรของพระเจ้า ข้าพระองค์ไม่สามารถทำได้ด้วยกำลังของข้าพระองค์เอง ขอพระคุณ พระกำลังของพระเจ้าให้แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนาจะโอ้อวดว่าการทั้งหมดที่ข้าพระองค์ทำ ไม่ใช่เพราะว่าข้าพระองค์เก่งข้าพระองค์แน่ ไม่ใช่ด้วยกำลังของข้าพระองค์ แต่เป็นเพราะพระคุณและพระกำลังของพระเจ้าที่ประทานให้แก่ข้าพระองค์ต่างหาก ขอพระองค์เมตตา ขอพระองค์เมตตา แก่ข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการหวงแหน พระองค์ไม่ปรารถนาให้ข้าพระองค์ทำบาป ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์อย่างแก้วตาดวงใจ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์มีคุณค่า มากมายขนาดไหน ขอทรงสร้างชื่อของข้าพระองค์บนศิลา คือพระคำของพระเจ้า ข้าพระองค์ไม่ต้องการที่จะรู้ ที่สมอง แต่ข้าพระองค์ อยากเป็นเหมือนพระวจนะ ขอทรงสร้างข้าพระองค์บนศิลาของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตาเถิดพระเจ้าข้า โปรดนำทางชีวิตของข้าพระองค์ และใช้ข้าพระองค์ ขอทรงปกป้องข้าพระองค์ และขอทรงอวยพรแก่ชีวิตของข้าพระองค์และพงศ์พันธุ์ ทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ที่จะตามมา ขอทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่กลัวสิ่งใดเลย หากพระองค์สถิตอยู่กับข้าพระองค์ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว พระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุด ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมพระองค์เลย ข้าพระองค์จะขอติดตามพระองค์ ตลอดชีวิต แล้วรอวันที่จะได้ไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์ ขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน